สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดกิ่งต้นมะเขือเทศนะคะ กิ่งล่างๆนะ ซึ่งต่ายได้พาตัดไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เขาก็มีความยืดยาวสูงขึ้นไป เท่ากับว่ากิ่งล่างๆก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวมะเขือเทศของเราจะลูกไม่ดกนะทุกคน เราก็ต้องมาทำการตัดกิ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้สาวน้อยนะคะ ลูกสาวของต่ายเองน้องอาลี่ค่ะ มาช่วยตัดกิ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะสอนน้องไปด้วยนะคะ อย่างนั้นแหละลูกตัดเลย ตัดไปเลยค่ะ กิ่งล่างๆ อ่า ถูกค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ให้น้องเป็นคนตัดนะ เดี๋ยวต่ายก็จะถือกล้องนะคะ ถ่าย ตัดเลย อย่างต้นนี้นะ ต่ายตัดไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ โล่งเลยนะคะ จะให้เหลือเฉพาะกิ่งบนๆเท่านั้น อ่ะ ตัดเลยค่ะลูก อืม ง่ายๆนะคะ ตัดไม่ได้ยากค่ะ ตัดเลย นี่ลูกเขาก็จะได้อวบๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คือต้นเนี้ยเขาแยกออกเป็นสองแฉกค่ะทุกคน นี่ค่ะ กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ อันนี้ยังตัดไม่เสร็จนะลี่นี่ ตัดกิ่งนี้ออกไปด้วยค่ะ อ่า ระวังโดนกิ่งหลักนะลูก อ่ะ ออกไป ตัดออกเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องการให้เขาโล่งค่ะ ไปต้นอื่นเลยลูก อ่า ถูกต้องค่ะ ระวังโดนกิ่งหลักนะคะ
อุ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ อ่า อันไหนต่อ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ใช่ค่ะ นี่ กิ่งนี้หักออกมาได้เลย อ่า ตัดเลยค่ะ จับกรรไกรให้ถูกต้อง นี่ กิ่งนั้นต่อเลย กิ่งเยอะมากนะคะทุกคน
นี้ได้ไหม
อันนั้นไม่ต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนกับเขาเนี่ย นี่นี่ เขาจะเติบโตมาเป็นเหมือนอีกต้นหนึ่ง
ลำต้นหรือเปล่า
อ่า เขาจะให้ผลผลิตเราได้ นี่ เราตัดกิ่งนี้ค่ะ อาจจะดูยากหน่อยนะเพื่อนๆ นี่ นี่ กิ่งนี้ค่ะ ตัดเลย ไม่ต้องชิดมากก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็ตัดเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็จะเริ่มโล่งขึ้นแล้วนะคะ อ่า ขยับไปค่ะลี่ อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ ต้นนี้เอาให้เสร็จก่อน กิ่งนี้ วันนี้เราจะตัดเยอะเลยนะคะทุกคน นี่กิ่งนี้ค่ะ ระวังโดนอันนี้นะ อันเล็กๆนี่เก็บไว้นะคะ อืม กิ่งนี้ด้วยค่ะ ตัดไปเลย
ตรงนี้ยังเล็กอยู่เลย
โอเค อ่า โอเค เยี่ยมค่ะ นี่โล่งแล้วนะคะ ต้นต่อไปค่ะ คือต้นนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ ตัดเลยค่ะ กิ่งไหนที่ไม่ได้ใช้ ที่ดูแล้วแบบ
อยาก
ล่างๆอ่ะ อ่า
เอาออกไง
<laughs> ถูกต้องค่ะ ตัดเลย มาค่ะ ดูสิคะ เราได้
ตรงนี้
ใบของมะเขือเทศเพียบเลยค่ะ อันนี้เหรอคะ
ตรงนี้ไหม
อันนี้มันเหมือนกับว่าจะ เนี่ย เหมือนกับว่าจะโตได้นะคะ เราก็จะไปตัดกิ่งอื่นค่ะ นี่ อย่างนี้ ตัดเลย นี่ ตัดเลยค่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวขยับไปนิดนึง รีบขยับไป นี่
อันนี้
ถูกต้อง ตัดเลยค่ะ เออ ต้นนี้ลูกดกมากนะคะ นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ดกมาก อืม เนี่ย กิ่งนี้ล่างๆนี้ตัดเลยค่ะ อึ๊บ อืม อันนี้ด้วยตัดเลย นี่นี่กิ่งนี้
อืม
ตัดเลย ชึบ
อืม
โอเค กิ่งนี้เท่า อ่ะ ต้นนี้เท่านี้เนาะ
เอาไปต้นนี้
ต้นต่อไป เราต้องเหลือใบไว้ให้เขาได้สังเคราะห์แสงด้วยนะคะทุกคน ให้เขาได้เติบโตต่อไปด้วยนะ อย่าตัดจนล้นเกินไปนะคะ อืม ต้นนี้ตัดเลยลูกไป อันนี้กิ่งนี้ออกเลยค่ะ ระวังโดนกิ่งหลักนะคะ ไม่ต้องไปใกล้มากก็ได้ ขยับออกมาห่างๆก็ได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดชิดมาก โอเค อืม เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวนะ อ่า ต้นนี้ นี่ค่ะกิ่งนี้
ตัวนี้หมดแล้ว
กิ่งนี้ค่ะ
นะเดี๋ยว
อืม
นี่
อืม ตัดเลยค่ะ ยืนก็ได้ เออ โอเคค่ะ นี่ ต้นนี้ มาต้นต่อไปนะคะ กิ่งนี้ตัดได้เลย ชึบ นี่ กิ่งล่างค่ะ ตัดเลยค่ะ อ่า อันล่างอีก ชึบ อ่า ล่างฝั่งโน้นด้วย รู้สึกว่ามีแยกไปฝั่งโน้น ใช่ไหม กิ่งอ่ะ
เราจะตัดต้นมะเขือเทศ
เอาแต่กิ่งนะ โอเค เยี่ยม นี่ค่ะ อืม ได้มาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนี่ เวลาเรามาตัดกิ่งมะเขือเทศเนี่ย โห เราจะได้ใบเยอะแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันไหนนะลูก
สองอันนี้ ตัดได้ไหม
กิ่งใช่ไหม ได้ตัดเลยนี่ กิ่งนี้ตัดไปเลย อ่า กิ่งนี้ตัดเลย เออ กิ่งไหนที่ดูแบบว่า นี่กิ่งนี้ก็ตัดได้เลยนะคะ เออ นี่ค่ะ ให้เขาโล่งๆนะคะ มะเขือเทศเขาจะได้ลูกใหญ่ลูกดกค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลยค่ะลี่ ไป ไปฝั่งนู้นเลย ท่านว่าไงครับ พี่ชายเขาเดินมาหาแล้วนะคะ อ่า ตัดต่อก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องตัดกิ่งก่อนลูก เยอะเลยนะคะ ทางนี้ อ่า เดี๋ยวท่านจับนี้ให้หน่อยครับ จับนี้เอียงไปทางนู้น อ่า เดี๋ยวให้อาลี่เขาตัดอยู่ เขาช่วยถ่ายคลิปอยู่ครับ มา เออ นี่กิ่งนี้เลยค่ะ ตัดเลย อันนี้เดี๋ยวให้น้องตัดนะคะ เนี่ยค่ะ จะถ่ายให้กับเพื่อนๆได้เห็นเลยว่าตัดออกเลยนะทุกคน ต้นนี้ก็คือสูงมาก เดี๋ยวให้อาลี่ยืนให้ดู อาลี่ยืนให้ดูหน่อยค่ะว่าต้นมะเขือเทศต้นนี้สูงขนาดไหนแล้ว อืม นี่
เท่าหัวเท่าไหร่นี่แล้วอะ
เออ เท่าไหร่อาลี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาเจริญเติบโตนี่กิ่งนี้เลยค่ะลี่ นี่ เขาจะได้ไม่ต้องแย่งสารอาหารของผลมะเขือเทศ อืม นี่เอา เราเอาต้นนี้ก่อนนี่ เห็นไหม ต้นเขาเกิดมาอย่างนี้ นี่กิ่งเขา อืม ปึ๊บ พอต้นเขาเกิดมาอย่างนี้นะ นี่เขาแยกออกไปเป็นทางนี้ แยกออกไปเป็นทางนี้ เขาสามารถออกลูกได้ทั้งสองกิ่งเลย เป็นสองกิ่งหลัก อันนี้ อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะ เราต้องสังเกตด้วยนะคะ เพื่อนๆ อย่าง อย่างกิ่งเนี้ย กิ่งนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาจะเจริญเติบโตออกดอกได้เนาะ เราจะตัดกิ่งเฉพาะที่แบบเป็นใบล้วนๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นี่ค่ะ กิ่งนี้ตัดได้ คือใน ในหนึ่งต้นเราตัดออกเยอะมากนะเพื่อน
ถ้ามันขยาย
ๆ อืม มันขยายเยอะมาก ตัดเลยค่ะ นี่ พวกเนี้ยตัดได้เลย ค่ะ อืม ตัดไปเลยค่ะ นี่ กิ่งนี้ตัด เออ อันนั้นตัดไปเลย นี่ตัดไปเลย ค่ะ เนี่ย กิ่งนี้ตัดไปเลย ถูกต้อง อืมกิ่งล่างๆตัดเลย
อุ้ย ตัดยากจัง
มันใหญ่ อึบ มาค่ะ ดูซิ นี่ ได้ใบเพียบ อืม ใบนั้นแหละ กิ่งนั้นแหละที่ลี่จับอะ ตัดเลยลูก เนี่ย ใบใหญ่ๆทางนู้นอะ ตัดได้เลยค่ะ
ไหน จะอันนี้ก่อน
โอเค เนี่ย หมายถึงกิ่งเนี่ย ใบใหญ่ๆเนี่ย นี้เราก็จะนานกันหน่อยนะคะทุกคน ก็ต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย เพราะว่าจะถ่ายให้เห็นการตัดกิ่งทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่กิ่งนี้ก็ตัดไปเลยนะคะ ค่ะ โอเค อืม โล่งๆเลย กิ่งล่างสุดด้วยค่ะ เห็นไหม ใบใหญ่ๆ กิ่งล่างตัดเลยค่ะ วันนี้ได้สาวน้อยมาช่วยนะคะ ต้นต่อไปตัดเลย ตัดชึบๆเลยค่ะ ล่างๆตัดให้หมดเลยลูก อ่า เยี่ยม เนี่ย เนี่ยตัดได้หมดเลย กิ่งนี้ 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 ตัดได้หมดเลย อ่า ตัดไปเลยลูก โอเค นี่กิ่งนี้อีกอันนึง ไป อันล่างด้วย โอเค เราก็เหลือใบให้เขาบ้างนะคะ เขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้นนี้ เดี๋ยวเอียง อืม อ่ะ ต้นต่อไปเลย ตัดเลยค่ะ ให้โล่ง
มีเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ เยอะมาก เขาออกใบเยอะมาก ก็จะต้องใช้เวลานิดนึง อืม ตัดเลยค่ะ ล่างๆค่ะลูก นี่ ใบใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหม นี่ ใบใหญ่ๆนี่ กิ่งนี้ เออ ตัดมาเลย ตัดวาง ตัดวางเลย หั่นครับไหนเอ่ย หั่นไปไหน หั่นมาถอนวัชพืชมาลูกมา เนี่ย เข้ามาถอนวัชพืชมา วัชพืชรอบๆต้นมะเขือเทศถอนออกให้หมดเลยลูก ในแปลงก่อนก็ได้ อ่ะ ดึงในแปลง เออ ดึงวัชพืชที่อยู่ในแปลง มา เดี๋ยวมาไว้ให้ โอเค
ได้อย่าง
ได้แล้วเออ
ต้นนี้
ย้ายต้นเลยก็ได้ โอเค ตัดเลย คือต้นนี้เขาจะเอียงหน่อย โห อ๋อ ที่เขาเอียงเพราะว่า <laughs> ลูกมันเยอะเนาะ
ลูกมันมาทางนี้
ใช่ใช่ ที่เอียงก็เพราะว่า ลูกดกค่ะทุกคน ต้นนี้ เนี่ย
ต้องหาไม้มา
ต้องหาไม้มาค้ำเนาะ หรือไม่ก็เอาแบบ เอาเชือกมามัดยึดเขาไว้ อืม นี่กิ่งล่างๆนี่ อาลี่ยังตัดไม่หมด มาตัดก่อนเร็ว นี่กิ่งนี้ ตัดเลย เออ อันนี้ด้วยค่ะ นี่ ตัดออกถูกต้อง ห้ามดึงวัชพืชเลยลูก
มาต้นนี้ก็เอียงเหมือนกัน
นี่ค่ะ ใบนี้ค่ะ โอ้ วัชพืชนี่เยอะค่ะทุกคนนี่ อ่ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ให้อาลี่
มาต้นนี้ก็เอียงเหมือนกันนะ
ตัด ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวเอาเชือกมามัด ตอนนี้ตั้งกล้องแล้ว มาก็ดึงวัชพืชกับเฮียฮั่น ถอนเลย ได้ใบของมะเขือเทศเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ตัดใบเสร็จแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อมา
เอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆ กิ่งที่ตัดออกเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ใบมะเขือเทศอะ เอาไปทำปุ๋ยหมักได้เลยนะ ใครมีตะกร้าก็เอาไปเติมในตะกร้าปุ๋ยหมักได้เลยค่ะ เอาให้โล่งเลยนะคะลี่ ดูเลยว่าให้ช่วงล่างของต้นมะเขือเทศเนี่ยให้เขาโล่งๆเลย โล่งมากแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวต่ายจะถอยกล้องให้ดูนี่ค่ะ น้องอลี่ก็ตัดได้เยอะเลยนะคะ อืม
โล่งเลย
อันนี้เฉพาะแปลงทางนี้นะคะ ยังใช้เวลาแบบ สิบห้า นาทีเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะเอาเชือกมามัดค้ำเขาไว้นะคะ เพราะว่าบางต้นก็ออกลูกเยอะเลยนะคะ จนเขาเอียงอะค่ะ นี่ถ่ายให้เห็นเลยนะคะว่าพัฒนาการของมะเขือเทศที่เราปลูกดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ยังเหลือฝั่งนู้นค่ะทุกคน น่านที่ต่ายชี้นะคะ
เออ
คือต้นมะเขือเทศทั้งแถบเลย แล้วตอนนี้สาวน้อยของเราก็เริ่มบ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่ชายเขาช่วยแล้ว
ไม่ได้ขอตัดต่อ
ใครจะตัดคะ
ลี่
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยว ทางนี้เอาให้เสร็จก่อน เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวต่ายขออนุญาตจบคลิปนี้เลยนะคะ จากการตัดตกแต่งกิ่งมะเขือเทศนะคะ เราได้ใบมาเพียบนะคะนี่ หลายกองเลยค่ะ กองนี้ นะคะ นี่หนึ่งนะคะ กองที่สองฝั่งนู้นค่ะ กองที่สามอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะถอนวัชพืชอีกนิดหน่อย นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องไปตัดฝั่งนู้นต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ